BewPakorn Shop รับ AFK หรือฟาร์มใน map ต่างๆ แบบ Anime Adventure Fish รวมถึง Blox Fruits และอีกมากมายแถมยังมี Robux แท้ rate ดี ต้องนี่เลย BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ Anime Last Stand นะครับ ลง หอคอยถึง100ชั้น ผมลงระดับ hard ไปเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆมาถึง ประมาณ 80 กว่าๆมันลงไม่ค่อยไหวนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น normal mode ก็คือปิด hard ไปนะครับ แต่เหมือน bug นะฮะ <laughs> เหมือน bug นะครับ ถ้าเราลง hard มาแล้วนะครับ เรากลับเป็น normal mode นะฮะ มอนเลือดเท่าเดิม เหมือนระดับ hard เป๊ะๆเลยนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งนะฮะ ผมลงมาถึง100ชั้นในระดับ hard รัวๆเลยนะ monster เลือด 80 กว่าล้านนะ แค่มอนนะ โคตรยากเลยนะครับผม มาดูตัว ที่อยู่ในนี่กัน เขาบอกว่ามันสุดโหด เปิดมาเลย นี่นะฮะ ทำไมสภาพ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นจากเรื่องRecord of Ragnarok นะฮะ ก็คือศึกคนชนเทพนั่นเอง น่าจะเป็นตัวของ ชื่ออะไรนะ ที่เป็น นั่นแหละ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับจำชื่อไม่ได้ นะฮะ ที่ชนะอันนั้นแหละ นะครับผมอุ้ย spoil หรือเปล่าไม่รู้ เขาบอกว่าตัวนี้โหดนะฮะ แล้วก็อัปเดตหน้าน่าจะเป็นของนิกะนะครับ เห็นคร่าวๆมาแล้วเป็นรูปนิกะขึ้นมา อันนั้นน่าจะเป็น godly เนาะ แต่ตัวทั่วไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร เพราะว่าตัวทั่วไปมันน่าจะมีตัวที่ มันเข้ามาเยอะแล้วอะตัวที่เป็นเรื่องวันพีซนะครับ น่าเข้ามาเยอะแล้ว อันนี้เหมือน spoil ล่วงหน้านะครับ เหมือนเกมเขาจะ spoil ล่วงหน้าว่าจะเอาไอตัว ไอเรื่อง Record of Ragnarok มาหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจหรือจะเอามาเป็นอีเวนต์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ มา มันชื่ออะไรเอ่ย โอ้โหโคตร lag อะ <laughs> เซิร์ฟโคตร lag อะ นี่นะครับ นี่ธาตุมืด ธาตุมืดนี่ใส่เข้าไป เหมือนเดิมฮะ ผมจะเปิดเอาปิด Overlord ไปเลย ผมจะเปิดแค่อวตารกับกริชนะครับผม จัดไป
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ ตกวันละ 10 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone โอ้ยกริส <laughs> กริดมาครับผม โอเคกริดมาเฉยว่ะ เอาว่ะ มา อยากรีให้โจลูโน่ด้วยว่ะ แต่แบบเดี๋ยวก่อนละกันนะครับ ดวงกิดมาเฉยเลย แล้วก็เดี๋ยวใส่อาหารเข้าไปผมมีอาหารอยู่นะครับ เยอะ อันนี้คือไป AFK ที่เลดมาหารีโลมานะครับ ชื่ออะไรนะ อ๋อนี่ไง Fit all at all เข้าไปนะครับเวล 75 โจมตี โอ้โห โจมตี 2 ล้าน ก่อนอื่นเลยตัวนี้ EVO ไม่ได้นะครับ พวก Exotic EVO ไม่ได้นะครับ รี stat ครับผม มา หา S นะครับผม ได้เลย โอ้โห แล้วได้ S ลบลบ อะไรไอ้ perfect stat ผมมีน้อยด้วยประเด็น จะได้ไหมเนี่ย ขอให้เป็น S ไหม เออ S ก็พอ เอาแค่นี้ก็พอ วางประมาณตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราเปิด auto skip ไว้ ฟาร์มเงินรอฮะ มา ค่าวางอยู่ที่ 1,250 นะครับผม เป็นธาตุมืดเนาะ นี่ วางพื้นปกติเลย แล้วก็ขอบวง นี่ผมได้เปิดขอบวงไกลสุดไว้นะครับผม วางตรงนี้แล้วกัน โจมตีแรกเป็นการกระโดดไปต่อยนะครับ โจมตีเริ่มต้นที่ 2.3 ล้าน นี่ต่อยพื้นนะฮะ ฮิตเดียวนะครับผม นี่ดูใหม่ นี่อย่างนี้เลยนะครับ กระโดดไป บันมา กระโดดไป ถูพื้น เอ้ย มันต่อยไปข้างหน้านี่หว่า ไม่ใช่ถูพื้นนี่หว่า ต่อยไปข้างหน้า เออ เหมือนเอามือตบนะครับ เหมือนเอามือตบนะ โอเค อัปเกรดขั้นถัดไปนะฮะ อัปเกรดขั้นถัดไป เอาใหม่ขายใหม่ อัปเกรด 2,000 นะครับ พลังโจมตีเป็น 4,000 นะฮะ ตีกาวเหรอ ตีกาว unit ไม่มี เหมือน stun ได้หรือเปล่า เหมือนจะ stun ได้นะฮะ ตรงนี้ passive stun ได้ปกติเลย โอเค ในการอัปเกรดขั้นถัดไปใช้เงิน 3,500 นะครับผม และก็โจมตี 6,300,000 นะฮะ อัปเกรดไป โจมตีอยู่ที่ประมาณ 5 วินะครับ ระยะ 36 ท่าเดิมเลยนะ ท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนท่า อัปเกรดขั้นถัดไปนะครับ ใช้เงิน 4,000 นะฮะ แล้วก็โจมตี 9.7 ล้านนะครับผม ระยะเป็น 40 นะครับ แล้วก็ cooldown 5.59 วิ ก็ยังโจมตีท่าเดิมอยู่นะฮะ ไม่ตีแอร์นะครับ แอร์หลุด อัปเกรดขั้นถัดไปนะครับ ใช้เงิน 8,000 นะฮะ เปลี่ยนท่าเป็น Dancing Rush นะครับผม พลังโจมตีจะเป็น 20 ล้านนะครับผม ระยะ 48 แล้วก็ cooldown เท่าเดิม นี่ อัปเกรดไป เปลี่ยนท่าเป็นยังไงเอ่ย โอเค แมวร้องแป๊บนึง <laughs> เนี่ยนะฮะ แมวผมไม่ได้ดังใจก็ร้อง <laughs> โอเค นี่ฮะ ดู เอ๊ะ เดี๋ยว มันวิ่งสะบัดมือไปเหรอ <laughs> วิ่งสะบัดมือไป เหมือนท่าว่ายน้ำสมัยเด็กนักเรียนต่อยกันนะฮะ นี่ เนี่ยแล้วก็มีไฟออกมาเลย เป็นคล้ายๆระเบิดไฟนะ โอเค อัปเกรดขั้นต่อไปนะฮะ ใช้เงิน 11,000 บาทนะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ 29.1 ล้านนะฮะ cooldown เปลี่ยนเป็น cooldown เท่าเดิม แล้วก็ระยะเปลี่ยนเป็น 50 นะฮะ นี่ ค่าโจมตีเท่าเดิมเลยนะครับผมแนวอันนี้ดูดิกี่ฮิต 1 2 3 น่าจะ 3 ฮิตนะครับ น่าจะ 3 ฮิต เผลอๆอาจจะเป็น 4 ฮิตเลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าจริงๆ คือมอนเลือดมันน้อยนะครับ มันมองยากนะครับ คือมันโดนทีเดียวมันก็ตายไปแล้วนะครับผม โอเค ในอาการอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ จะใช้เงิน 19,000 บาทนะครับ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเป็น 37 ล้านนะฮะ ระยะ 57 นะครับ แล้วก็ cooldown เท่าเดิมเลยนะ ไม่เปลี่ยน cooldown เลยนะฮะ เอาอัดเข้าไป อันนี้ผมว่าน่าจะใช้คีดีนะ ต้องดูฮิตตอนช่วงท้ายก่อนว่ามันตีหลายฮิตไหมนะฮะ ถ้าฮิตดีน่าจะ ฮิตดีน่าจะอัพต้นไม้ไปทางสายคีนะครับ ต้องลองดูก่อน แล้วก็ตีเป็นไฮบริดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ผมลืมดูนะ น่าจะเปลี่ยนท่าเป็นท่านี้แหละ ถึงจะตีเป็นไฮบริด น่าจะประมาณขั้น 3 หรือขั้น 4 นะฮะ ขออภัยด้วย เดี๋ยวย้อนคลิปดูเอา <laughs> โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 22,000 บาทนะครับ โจมตีอยู่ที่ 46 ล้านนะครับ แล้วก็ระยะเท่าเดิม cooldown เท่าเดิมนะฮะ เปลี่ยนท่าโจมตีเป็น Heart of Fire นะครับ หัวใจเพลิงนะฮะ นี่เป็น Full AOE นะครับ ตีไฮบริดแล้วก็เอาละค่อนข้างโกง ดูดิ ปึ๊บ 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 โอ้โห น่าจะมี 4-5 ฮิตนะ เห็นปะ1 2 3 4 5 5 ฮิตครับผม โอ้โห ฮิตโคตรหนักผมบอกเลยว่าคีน่าจะดีมากๆนะฮะ อัปเกรดขั้นต่อไปนะฮะขั้นที่ 8 นะครับ ใช้เงิน 55,000 บาทนะครับ แล้วก็โจมตีอยู่ที่ 76 ล้านแล้วฮะ cooldown เท่าเดิมนะครับ ระยะเท่าเดิมนะครับ เอ้ย cooldown เพิ่มสิ cooldown เพิ่ม เอ๊ะ cooldown เพิ่มเป็น 7.9 วิ เกือบ 8 วิเลย อัพไป โจมตีก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ และขั้นถัดไปเข้าสู่ 100 ล้านครับผม ผมบอกเลยว่าถ้ามันตีเป็นไฮบริดตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็ระยะเขาเรียกว่าค่าเงินมันก็สู้เอาพูดง่ายตรงเนี้ย ตอนนี้ยังไม่มีใครสู้โจลูโน่ได้ <laughs> อย่าเอาไปเทียบ อย่าเอาไปเทียบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตอนนี้ยังไม่มีใครสู้โจลูโน่ได้ครับผม โอเค อัปเกรดขั้นถัดไปใช้เงินเท่าเดิมเลยนะฮะ เท่าขั้นที่ 8 เลยนะฮะ ก็คือ 55,000 นั่นเอง โจมตีเป็น 109 ล้านนะครับ แล้วก็ระยะเท่าเดิมนะครับ cooldown เท่าเดิม อัพไป ขั้นถัดไปนะฮะ ใช้เงินเท่าเดิมอีกเช่นกัน อุ้ยตัวนี้ใช้เงินไม่เยอะนะ ตัวอื่นขึ้นแสนเลยนะ โจลูโน่อัพขั้นสุดท้าย 500,000 นะครับ โจมตี 1 ล้าน ไม่ใช่ โจมตี 126 ล้านนะครับ cooldown กับระยะเท่าเดิมเช่นกันฮะ อัปเกรด 55,000 ขั้นที่ 10ปุ๊บ นี่ชอบมาก ผมบอกเลยว่าอัพต้นไม้คลิน่าจะดีนะครับ คลิน่าจะดีใส่คลิเพราะว่ามันมีคลิขึ้นมา 15 อยู่แล้วนะครับ เราอัพเป็นคลิ100ไปเลยนะฮะ นี่คลิน่าจะดี ตีหลายฮิตดี ส่วนโจลูโน่ตรงๆครับ ไม่มีใครเทียบเทียนตอนนี้นะฮะ สุดยอด meta ที่สุดของที่สุดนะครับผม นี่โคตรโหดโคตรอันตรายผมบอกเลย ตัวนี้ผมว่าควรจะหาก่อนอัปเดตออกนะ ผมไม่รู้ว่าจะเอาออกเลยหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเขาจะมีอัปเดตแล้วไวๆนี้นะฮะ ก็ไม่แน่นะครับ น่าจะยังอยู่หรือไม่ก็เอาออกไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้รีบไปหากันนะฮะก่อนที่ตัวมันจะออกนะฮะ โอเค เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยกับผม เจอกันฮะ
There's one thing I need from you.
Can you come?